สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอนะครับวันนี้เรามาเล่น Roblox นะผม map Dig นะครับผมล้ม map ขุดนะครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ไปอย่างแรกเราก็ต้องกดวิชาก่อน โอเคกดมาคุยแล้วก็ เดี๋ยวนะ อย่างแรก เราต้องขุดก่อนครับ ขุดตรงนี้เลยไหมอ่ะอ๋อนี่ไง อ๋อแล้วเราก็ คือยังไง อ๋อ เราต้องขุดให้มันโดนตรงกลางครับไม่ก็แบบข้างๆก็ได้ โอเคได้ไร อุ้ยได้เหรียญโบราณนะผม มีอายุ71 ปีก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวที่อื่นบ้างตรงนี้มา เดี๋ยวนะฟึบโอเคฟึบ โอ้ยค้าง กระตุก กระตุกเฉยฟึบโอเคโอเคโอเค ได้ไรโอ้โหสูญเสียไปครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม มันค้างนิดหน่อย มา ไปขุดต่อ ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเคฟึบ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  หูย ฟึบโอเค ได้ไร โอ้โหได้ก้อนไม้ครับผมมีอายุ18 ปีเอง โอเคต่อไปเราก็ไปคุยต่อ อ้าวเผลอไปกด อีกไม่เป็นไรฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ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 โอเค ได้อะไรเนี่ยโอ้โหขวดโซดา โอเค เราต้องไปขายสินค้าให้กับล็อกกี้ในร้านค้าร้านค้าอยู่ไหนอ๋อนี่ไง ร้านค้าอยู่ตรงนี้ โอเคตอนนี้เราได้เงินมาทั้งหมด80 บาท เราก็ต้องไปคุยกับอาร์ตดิก โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ก็คุยไปเรื่อยๆครับ อ๋อเราต้องไปซื้อที่ขุดอันใหม่ครับเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นที่ขุดของเล่นเนาะ โอ้85อันนี้350เลยเหรอ ซื้อไปก่อนละกัน โอเคเปิดกระเป๋า ใช้อันนี้โอเค กล่องแม่เหล็กคืออะไรอ่ะ เปิดไปเลย3กล่อง นั่นอะไรนี่ คืออะไร อ๋อ โอเคเข้าใจละ ตอนนี้เหมือนจะสุ่มเรียกว่าอะไร สุ่มเหยื่อ อุ้ย มีแต่ของดีๆ อันนี้น่าจะดีสุดละ โอเค ต้องไปติดตั้งอะไร นี่เหรอ นี่ไง ต้องไปสวมใส่ถุงมือกันฝึกฝน โอเค มันจะเพิ่มโชคลาภให้เรา โอเค โอเค เราก็ขุดไปเลยครับ ฟึบ ฟึบ อุ้ย ฟึบ โอเค ฟึบ ฟึบ โอ้โหย เออ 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 สวยได้อะไร โอ้โห ได้กล่องกระดาษเกิน เดี๋ยว อุ้ย เหลืออันเดียวไม่น่าคุ้ม เอานี้ดีกว่า โอเค เฟิบไป ขุด เอาต้องไปขุดที่อื่นครับ ถ้าขุดแล้ว ฟึบ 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 สวย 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 ไป ได้อะไร โอ้โห ได้พุ่มไม้ 2 ปีเหรอ ไอ้71 ปียังดีกว่าอีก ฟึบ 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 โอเค ได้อะไร ได้โซ่ โอ้โห ฟึบ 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 โอเค ฟึบ ฟึบ โอเค ได้อะไร โอ้โห ได้กระป๋อง 28 ปี เห็นนะ ตอนนี้ ของเราเหยื่อเอานี้ดีกว่า โอเค ปิดก่อนแล้วก็เอาไปขาย ขายหมด ได้50 บาทเองเหรอ น้อยมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม้เท้าค้อนของเล่น นี่ไม่น่ามีประโยชน์ เอานี้ดีกว่า ฟึบ <coughs> อันนี้เหมือนให้เราแบบ เอาภารกิจครับ <coughs> โอเค ตอนนี้เราได้ภารกิจให้ขุดของ15 ชิ้น มีที่อื่นอีกไหมเนี่ย อ๋อ เหมือนจะมีอีก ไปดูก่อน เอ้า โอ้โห กดผิด ฟึบ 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 เฟิบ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  เฟิบเฟิบได้ไร โอ้โห 1.2 เดือนด้วย โอ้โห กระป๋องโซดา <coughs> อุ้ย ตอนนี้ได้สถานที่ใหม่ครับ เราขุดตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เลยร่มๆ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ โอเค ขุดขุดขุดได้ไร อะไรอ่ะ อุ้ย ได้ฟอสซิล สวย ได้ฟอสซิลครับ เฟิบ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 โอเค ขุดขุดได้ไร คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน คืออะไร ขุดตรงดินดำมั้งเฟิบเฟิบเฟิบ โอเค โอเค ได้ไร โอ้โห ของไม่ค่อยดีเลยครับแถวนี้ เฟิบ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 ไปไป ไป ไปไป อือหืออือหือ อุ้ย ได้ อะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นอิฐครับผม เฟิบเฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบโอเค ได้อะไรโอ้โหกระป๋องอีกแล้วอ่ะ ขุดอีก ให้ครบ15ชิ้น ใช้เวลานานอยู่นะครับเนี่ยในการจะขุดของชิ้นหนึ่ง โอเค เฟิบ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  ขุดขุดขุด โอ้โห กระป๋องโซดาอีกแล้ว เฟิบเฟิบ ขอดีๆของดีๆอ่ะแพงๆอ่ะ ได้อะไรโอ้โห ไม่ไหวแล้วของไม่ดีเลยครับ ของไม่ดีของแย่มาก เฟิบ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  โอเค โอเค โอ้ได้หินเก่าแก่เอามาทำไมอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า อะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นหอคอย ฝั่งนี้เป็นเหมืองแร่ ฝั่งนู้นเป็นหาดเท่า เดี๋ยวเราไปหาดเท่าดีกว่า เราขุดอันนี้ก่อน กดผิด ฟึบ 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 โอเค เดี๋ยวเราไปหาดเท่าก่อน หาดเท่าคือฝั่งนี้ โอเค ไป เฟิบถึงแล้วหาดเท่าหรือเปล่า ถึงแล้วหรือเปล่า อุ้ยมีคนเยอะอยู่ อุ้ยมีคนอยู่ครับ อุ้ย หาดสวยอยู่หูยมีคนโหด เราขุดได้ไหมเนี่ย อุ้ย ขุดได้อยู่ ฟึบ ฟึบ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  โอ้โหหินอุ้ยอะไรอ่ะกุ้งราชาตรงไหนตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปขุดรีบไปขุด โอ้ยทำไมเดินช้าจังอะ อุ้ยต้องทำไงเนี่ย เดี๋ยวแล้วเราต้องทำไง คือเราต้องขุดเหรอ เออเออ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ อ๋อคือเราต้องขุดไปเรื่อยๆ โอเคเพื่อให้มันตุยครับ ฟึบฟึบ ขุดขุดไป โอเค โอ้ยออกระวังระวัง โอเคขุดต่อ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ โอเคโอเค โอเค ขุดไปเฮ้ยระวัง โอเคขุดไปครับ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบโอเค ไปขุดไป โอเค อ้าวแล้วเราได้แหละ แล้วเราได้แหละ เดี๋ยวนะถูกกำจัดแล้วเราได้แหละ ไม่เห็นได้เลยเลย ฟึบฟึบ เฟิบเฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบ เฟิบ ได้ไรอ่ะ อุ้ยค้าง โอ้โหถังน้ำ เฮ้ยทำไมเขามีรถด้วยอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ ถ้ามีแต่คนโหดครับ โอ้โหดูแต่ละคน พับพับ พับพับ ไปขุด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  ขุดขุด ขุดขุดโอเคขุด โอ้โห 14ชิ้นแล้วเหลือชิ้นเดียว เฟิบเฟิบ เฟิบ โอเคขุดไป โอเคเฟิบไป ไปไปขุด โอ้โหอะไรเนี่ยเหมือนจะได้ปะการังมา โอเคตอนนี้ภารกิจสำเร็จ เดี๋ยวนะ ต้องไปหาผู้ให้ภารกิจ เดี๋ยวนะ ฟึบฟึบ โอเคขุดเสร็จแล้วเรียบร้อย อ๋อคนละคนถ้ามันเป็นเหมือนคนละคนอะ คือเราต้องไปหาคนหนึ่งเหรอโอ้โห ได้อะไรอะขายของ200ขุดของตั้งนานได้200เองเหรอ เกิน อ๋อนี่ขายรถอยู่ครับ เนี่ยขายรถ ถ้าซื้อไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อไม่ถึง500เดี๋ยวถ้าเราขุดพลาดมันจะเป็นไง อ๋อเราก็จะมันก็จะไม่ได้ของ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ อ๋อจะมีแบบอัพเกรดโอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้ต่อ EP หน้าแล้วกันนะผมโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องน้องมาวินครอบครัวตัวนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ